สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมรับเมนูวันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับผม ซาลาเปานะครับผมแต่ว่าเป็นซาลาเปาไส้หมูแดงมินินะครับผม อย่าคาดหวังว่าผมทำเองนะครับผมทำซาลาเปาไม่เป็นนะครับอันนี้ซื้อแบบสำเร็จรูปที่เขาแบบ แช่เย็นมาแช่แข็งมาแล้วกันนะครับผมแล้วก็เอามานึ่งนะครับผม มีไส้เดียวนะวันนี้ ตอนแรกผมหาไส้ครีมแล้วไม่มีนะครับผมมีแต่ไส้หมูแดงนะฮะ ไม่ได้กินนานมากๆทุกคนซาลาเปานะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันหากินง่ายๆแต่ว่า ไม่ได้กินนานนะฮะเซเว่นก็มีขายใช่ไหม แต่ว่าไม่รู้ทำไมถึงไม่กินเหมือนกันนะฮะ <laughs> อุ้ยให้ดูก่อนนะฮะนี่ ไส้หมูแดงนะครับ เหมือนเลยนะเหมือนซาลาเปาที่เขาขายนะทุกคนที่เขาขายแบบรถมาขายอ่ะ ตอนแรกมันแช่แข็งมาแล้วนึกว่ามันจะแบบ แปลกๆ อร่อยใช่ละ ตอนนี้อากาศร้อนมากๆนะฝนใกล้ตกนะครับ เป็นซาลาเปาของเราต่อดีกว่า นี่ใช้ได้นะฮะ บอกว่าเป็นซาลาเปามินิแต่ลูกก็ พอเหมาะนะไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะฮะ ร้อน ไม่ใช่ซาลาเปานะอากาศนะฮะ อร่อยอ่ะ ผมลองทำเองแล้วนะซาลาเปามันแซ่บนะฮะ ก็เลยจบที่ซื้อนะฮะ <laughs> หมูแดงแบบหมูแดงจริงๆเลยทุกคน นะฮะ ใครชอบกินไส้หมูนะฮะ อร่อยเลย เอาแบบ2 4 6 8 10 12 4 10 6 17 18 19 20 ลูกนะฮะ ผมไม่ได้เอามาด้วย3ลูกนะ <coughs> เอามาไม่ไหวทุกคน ถ้าหยิบมา17ลูกนี่น้ำตาจะไหลนะฮะ เพราะว่ามันอยู่ในซึ้งฮะ นี่เป็นไง มุก <laughs> ไม่มีอะไรนะ ของกินวันนี้ วอร์มไปฮะ เอาไว้กินของหนักๆคลิปหน้า <laughs> ไม่แน่คลิปหน้าก็ไม่หนักนะ <laughs> นี่ฮะ อร่อยจริง ผมลองทำแล้วมันไม่ฟูอย่างนี้นะทุกคน มันพอมันเย็นปุ๊บมันจะแฟบลงนะเวลาผมทำเองฮะ แน่นเหมือนกันนะกินซาลาเปาเนี่ย <laughs> ขนาดแบบทำตามสูตรที่เขาให้ ทำให้ดูใน YouTube นะฮะ แบบเป๊ะๆ ทำออกมาก็แฟบเหมือนเดิมนะครับนี่ ซื้อเลยฮะไม่ต้องทำเอง จบฮะ <laughs> ลูกสวยใช่ เสียงนกอะไรอ่ะ โอ้ ดูฮะหมูแดง เต็มมันนะไม่ได้มีหน่อยเดียวนะทุกคนดู เห็นไหมฮะ ร้อน อากาศร้อน เอาละคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคน มากินซาลาเปาเฉยๆนะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้จะกินกับผักอะไรเหมือนกันนะสำหรับซาลาเปานะฮะ ปกติกินซาลาเปาก็กินแบบกินแค่ซาลาเปานะทุกคน ไม่มีอะไรเลย น้ำจงน้ำจิ้มไม่มีนะฮะ จะจัดถาดมาสวยๆก็แบบ หาผักยากนะฮะ <laughs> ฝนก็ใกล้จะตกแล้ว อากาศร้อนขนาดนี้นะฮะ แน่นมากๆ กี่ลูกแล้วไม่รู้เนี่ย ผมกินไป10ลูกนะ ตอนนี้ เหลือ7นะฮะ แน่น กลายเป็นมื้อดึกแล้วกัน 7ลูกนะฮะ <laughs> นี่แหละเวลาถ่ายคลิปก็ จะกลายเป็นมื้อดึกซะส่วนมากนะฮะ เหลือก็เป็นมื้อดึกนะฮะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ